ช่วง Madame Tuang BEPROUD สนับสนุนโดย King Stella Vega น้ำยาล้างผักและผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Welcome to Centara Grand Phratamnak.
Very nice meeting you, and it's very beautiful. Can you explain about the I saw a lot of jellyfish.
We have um, an underwater theme to the hotel.
Yes.
So we have our predator tank, which is the, the feature in Oceana. So we have five black-tip reef sharks in there.
อ๋อ ลืมแนะนำไปค่ะ นี่ค่ะ มิสเตอร์คาร์ล ดักเคนค่ะ เป็น General Manager ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม Centara Grand ที่เขาพระตำหนักนี้ละค่ะ คุณคาร์ลค่ะบอกว่าการตกแต่งของโรงแรมนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นกลิ่นอายสีสันแบบ Underwater คือเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็น Jellyfish เป็นแมงกะพรุนค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่เหนือจากนั้นนะคะ เราเห็นเป็นแท้งปลาขนาดใหญ่ค่ะ ก็จะมีปลาฉลามต้องเรียกว่าครีบดำนะคะห้าตัวเลย แล้วก็ทางด้านนี้ยังมีความสวยงามของปะการังค่ะ แล้วคุณคาร์ลส์บอกว่าข้างบนเนี่ยมีห้องอาหารชื่อ Ruffino ค่ะ เป็นห้องอาหารอิตาเลียนนะคะ แล้วก็วิวสวยมากค่ะ To go up to the Ruffino.
Sure, this way.
ช่วง Madame Tuang BEPROUD วันนี้ค่ะ มาดามตวงพาคุณผู้ชมมาที่พัทยาค่ะ เพราะว่าอยากพาคุณผู้ชมมาเห็นทะเลค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นไอเรื่องของทะเลนี้แบบแม้จะไม่ได้มาด้วยตัวเองนะคะ รับรองค่ะ มาดามตวงพาให้ได้รู้สึกถึงทะเลกันจริงๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อนนะคะ บรรยากาศที่นี่เนี่ยอากาศกำลังสบายค่ะ ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกดินค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และข้างหน้าค่ะ เป็นอาหารของห้องอาหาร Ruffino ค่ะ อากาศแบบนี้ต้องเครื่องดื่มเย็นๆ หวานๆ หอมๆ ชื่นใจ อันนี้เขาเรียกว่า Blue Margarita ค่ะ มีส่วนผสมของมะนาวค่ะ ตรงนี้เขาก็ริมไว้ด้วยเกลือค่ะ อร่อยชื่นใจค่ะ จานแรกนะคะก็คือฟัวกรา terrine ค่ะ ก็จะเป็นตับห่านค่ะ เสิร์ฟคู่กับมะม่วงค่ะ เป็นมะม่วงซาลซ่า แล้วก็มีผักสลัดเป็นผัก rocket ค่ะ ถือว่าเป็นจานเรียกน้ำย่อยได้ดีค่ะ ด้วยตัว terrine เนี่ยทำจากฟัวกราเนี่ยปกติเนี่ยมันมีความมันแล้วก็ความหอมอร่อยอยู่แล้วคุณผู้ชม ต้องทานคู่กับตัว rocket เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความขมขมเผ็ดเผ็ดมันคู่กันคู่กันค่ะ แหมเกิดมาคู่กัน แล้วก็ต้องมีตัวผลไม้ค่ะ วันนี้เชฟเตรียมให้ทั้งมะม่วงสดแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ อร่อย คุณผู้ชมค่ะ ฟัวกราปกติแล้วในอาหารฝรั่งเศสหรือในอาหารอิตาเลียนเนี่ยหลักๆจะมีประมาณ สอง ประเภทนะคะ เสิร์ฟร้อนๆเนี่ยอันนั้นเรียกว่า pan-seared ฟัวกราค่ะ แต่ว่าฟัวกราอันนี้เสิร์ฟเย็นค่ะ เรียกว่าฟัวกรา terrine ค่ะ จานต่อไปค่ะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ยอดนิยมของห้องอาหารอิตาเลียนต้องมีก็คือแกะค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น lamb rack นำเข้าจากออสเตรเลียค่ะ เป็นซี่โครงแกะเสิร์ฟคู่มากับตัว mashed potato หรือมันบดกับเจ้าหัว celeriac ค่ะ ตัวซี่โครงแกะเนี่ยเขาก็จะไปหมักด้วยโรสแมรี่นะคะก่อนนะคะ แล้วก็เอามาย่างแล้วค่อยทำให้สุกในเตาอบค่ะ ซี่โครงแกะที่มีคุณภาพดี จะต้องมาจากแกะที่อายุไม่มาก ไม่มีกลิ่นสาบมากค่ะ ต้องบอกว่ามีกลิ่นเฉพาะของแกะแต่ไม่สาบค่ะ เป็นมันที่โรยชีสไปอบนี้แบบชีสจัดเต็มมาก โอ้โห กินแบบนี้ลืมอ้วน เพราะว่ามันอร่อย พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน คุณผู้ชมค่ะ พิซซ่าที่นี่ค่ะ เขาใช้เตาแบบเป็นเตาฟืนค่ะ แล้วก็สูตรของที่นี่เนี่ยแป้งเขาจะเป็นแป้งพิซซ่าที่ทำเอง ข้างบนเนี่ยเป็น top ด้วยตัว Parma ham จากอิตาลีแท้ๆ แล้วก็ยังแถมด้วยตัวแคนตาลูปค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะนำเสนอมาในรูปแบบของวางบนพิซซ่าค่ะ นี่นะคุณผู้ชมอย่าหาว่าอย่างงู้นงี้เลยค่ะ โดยปกติแล้วคนอิตาลีเขาก็จะกินแบบนี้ละค่ะ ก็คือใช้มืออย่างนี้ค่ะ อืม พิซซ่าที่อร่อยเนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยว่าแป้งต้องทำได้ดี อันนี้เนี่ยแป้งเขาทำดีจริงๆค่ะ คือมีความเหนียวแล้วก็นุ่มแล้วก็หอมค่ะ เพราะว่าอบในเตาฟืน ถ้าอาหารอิตาเลียนนะคะ ต้องบอกเลยว่า Parma ham เป็นแฮมที่ขึ้นชื่อเลื่องลือที่สุดของชาวอิตาเลียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในจานพิซซ่าเนี่ยค่ะ มีทั้งแฮม มีทั้ง Parma ham แล้วก็แคนตาลูปค่ะ เรียกว่าจานนี้นำเสนอแบบครบเครื่องค่ะ และข้างหน้านี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นของหวาน โอ้โห หน้าตาน่าทานจริงค่ะ ชื่อว่า Mango Milk Choc ค่ะ ก็มีมะม่วงค่ะ แล้วก็มี Milk Chocolate ค่ะ แล้วก็มีตัวข้างล่างจะเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ อื้อหือ มันมีทั้งความเปรี้ยว ความหวาน ความหอมของมะม่วง แล้วก็ตัดด้วยรส ขมๆเล็กๆของช็อกโกแลตค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าห้องอาหารรูฟิโนนี้นะคะ เป็นห้องอาหารอิตาเลียนที่ถ้ามาที่พัทยาเนี่ย Madame Tuang ว่ามาที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังละค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นห้องอาหารเนี่ยไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการบริการเนี่ยชั้นหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็อาหารที่ทานวันนี้ค่ะ อาหารอิตาเลียนเนี่ยมีครบสูตรค่ะ แล้วเขาก็คัดสรรเลือกสรรแต่วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ และคุณผู้ชมอยากจะมาพักผ่อน แล้วก็ได้บรรยากาศชิลๆกับลมทะเลสบายๆแบบนี้นะคะ เป็นการชาร์จแบตที่ดีค่ะ มาได้เลยค่ะที่ห้องอาหารรูฟิโนค่ะ ของโรงแรม Centara Grand ที่เขาพระตำหนักค่ะ ที่พัทยานี่แหละค่ะ และ Madame Tuang ขอนำเสนอค่ะ ในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบค่ะ